สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่รายการ Money Today ทันโลกการเงินค่ะ ทักทายกันทุกคืนแบบนี้ 4 ทุ่มนะคะ วันนี้วันอังคาร 26 กันยายน 2566 กับเราสองคนค่ะ คุณแพรณทิประดา ดิฉันแนสที่คำพรค่ะ
เริ่มต้นสัปดาห์นี้ดูไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะคะ ยังคงมีแรงเทขายต่อเนื่องในตลาดหุ้นไทย เดี๋ยวเรามาติดตามกัน แต่มาประเดิมเรื่องแรกกันก่อนนะคะน่าจะเป็นอุปสรรคสำคัญละค่ะ
ค่ะ
ต่อการพัฒนาหรือว่าการรุกเข้าไปในตลาดอีคอมเมิร์ซของ TikTok ในอินโดนีเซียนะคะ โดยล่าสุดค่ะ ถ้าเรามองไปในตลาดอาเซียนต้องยอมรับว่าอินโดนีเซียนั้นเป็นประเทศที่มีศักยภาพนะคะ มีคนอยู่จำนวนมาก และเป็นตลาดที่มีขนาดใหญ่ หลายๆ บริษัทสนใจที่จะเข้าไปรุกตลาดค่ะ หนึ่งในนั้นก็คือทางด้านของ TikTok นะคะ ที่มีแพลตฟอร์มรุกอีคอมเมิร์ซที่สามารถชำระเงินได้ในแพลตฟอร์มเดียว ทางด้านของสำนักข่าวบลูมเบิร์กก็รายงานค่ะ ระบุบอกว่าตอนนี้รัฐมนตรีกระทรวงการค้าของอินโดนีเซียนั้นให้ความสำคัญในเรื่องนี้ โดยทางด้านของคุณซุนกีฟรีฮาซัน ระบุบอกว่า อินโดนีเซียกำลังสั่งห้ามไม่ให้บริษัทโซเชียลมีเดียต่างๆ อำนวยความสะดวกให้กับการทำอีคอมเมิร์ซแบบชำระเงินโดยตรงบนแพลตฟอร์ม ถือเป็นกฎระเบียบใหม่ที่มุ่งเป้าต่อการดำเนินงานของ TikTok นะคะ ซึ่ง TikTok เองก็มีเป้าหมายสำคัญในการที่จะรุกบริการช้อปปิ้งออนไลน์ในอินโดนีเซีย ซึ่งถือได้ว่าเป็นตลาดอีคอมเมิร์ซที่ใหญ่ที่สุดของ TikTok ด้วย ดังนั้นถ้ากฎหมายฉบับนี้มีผลจะส่งผลทำให้บริษัทต่างๆ สามารถโฆษณาสินค้าได้อย่างเดียวเท่านั้น แต่ไม่สามารถที่จะขายสินค้าหรือว่าชำระเงินโดยตรงบนแพลตฟอร์มของ TikTok ได้นั่นเองค่ะ นอกเหนือจากนี้นะคะ กฎระเบียบนี้ถือเป็นกฎระเบียบด้านการค้าใหม่ที่เข้มงวดมากยิ่งขึ้น มีการระบุว่าน่าจะมีการนำเสนออย่างเร็วที่สุดภายในสัปดาห์นี้ เพื่อปกป้องไม่ให้วิสาหกิจขนาดกลาง ขนาดเล็ก และขนาดย่อมของอินโดนีเซีย กว่า 64.2 ล้านราย หรือกว่า 61% ของ GDP ถูกกดดันจาก อีคอมเมิร์ซ โซเชียลมีเดียต่างๆ ของต่างชาติด้วยนะคะ
ถ้าหากกลับมามองที่บ้านเราตอนนี้ต้องยอมรับนะคะว่า TikTok เป็นหนึ่งในแพลตฟอร์มอีคอมเมิร์ซที่มาแรงที่สุดเพราะว่าเขาพัฒนาจากการเป็นแอปพลิเคชันโซเชียลมีเดียถ่ายคลิป ตอนนี้กลายเป็นว่าคนเนี่ยเข้าไปซื้อของกันเยอะเพราะว่าจุดเด่นคือการไลฟ์สดนั่นเองนะแล้วก็
ค่ะ
สามารถซื้อของได้โดยที่ไม่ต้องออกจากแอปพลิเคชันเลยก็น่าสนใจมากๆเลยนะคะพูดถึงบ้านเราแล้วอีกเรื่องหนึ่งที่ต้องพูดเช่นกันคือเรื่องของการส่งออกนั่นเองค่ะเพราะว่าล่าสุดถือเป็นมุมมองเชิงบวก
ใช่ค่ะ ค่ะ
หลังจากที่การส่งออกของไทยเดือนสิงหาคมนะคะสามารถกลับมาพลิกบวกเป็นครั้งแรกในรอบ 11 เดือนค่ะเป็นแรงหนุนมาจากสินค้าเกษตรแล้วก็กลุ่มอุตสาหกรรมนั่นเองค่ะเรื่องนี้นะคะนายกีรติรัชโนปลัดกระทรวงพาณิชย์ค่ะเปิดเผยภาวะการค้าระหว่างประเทศของไทยเดือนสิงหาคมประจำปีนี้นะคะบอกว่าการส่งออกมีมูลค่า 24,279 ล้านดอลลาร์สหรัฐค่ะเพิ่มขึ้นมา 0.6% จากเดิมตลาดคาดการณ์ว่าจะติดลบ 3.5 ถึงลบ 5% ค่ะ ซึ่งถือว่าเป็นการพลิกกลับมาเป็นบวกครั้งแรกในรอบ 11 เดือนเลยนะคะ โดยได้รับแรงหนุนจากกลุ่มสินค้าเกษตรที่กลับมาขยายตัวครั้งแรกในรอบ 4 เดือนค่ะ รวมถึงกลุ่มสินค้าอุตสาหกรรมนะคะ ที่กลับมาขยายตัวครั้งแรกในรอบ 3 เดือนด้วยค่ะ ขณะที่การนำเข้าเดือนสิงหาคมนะคะ มีมูลค่า 23,919 ล้านดอลลาร์สหรัฐค่ะ ลดลงไป 12.8% ส่งผลให้เดือนสิงหาคมนี้ ไทยเราเกินดุลการค้า 360 ล้านดอลลาร์สหรัฐค่ะ ส่วนภาพรวมนะคะ การส่งออกไทยช่วง 8 เดือนแรกของปีนี้ มกราถึงสิงหาคม มีมูลค่ารวม 187,593 ล้านดอลลาร์สหรัฐค่ะ ลดลง 4.5% การนำเข้ามีมูลค่า 195,518 ล้านดอลลาร์สหรัฐ ลดลง 5.7% ส่งผลให้ช่วง 8 เดือนแรกของปีนี้ ไทยเรายังคงขาดดุลการค้านะคะ 7,925 ล้านดอลลาร์สหรัฐค่ะ
นี่ก็เป็นขารายได้นะคะที่เรามีความหวังเชิงบวกมากยิ่งขึ้นหลังจากวันนี้เนี่ยมีความกังวลในเรื่องของขารายจ่ายนะคะที่อาจจะส่งผลกระทบต่อฐานะการคลังของประเทศไทยนะคะไปดูกันต่อค่ะที่ขารายได้อีกหนึ่งขานะคะซึ่งก็น่าจะเติบโตดีไม่แพ้กันเพราะว่าเราเพิ่งมีฟรีวีซ่าให้กับนักท่องเที่ยวทั้งชาวจีนทั้งชาวคาซัคสถานนะคะและมีโอกาสต้อนรับนักท่องเที่ยวชาวจีนในช่วงเวลา Golden Week ด้วยวันนี้ก็เลยมีข้อมูลที่น่าสนใจมาฝากกันค่ะจากทางด้านของ trip.com นะคะระบุบอกว่าทางด้านของ trip.com นั้นเป็นผู้ให้บริการการเดินทางออนไลน์ยอดการเดินทางไปยังต่างประเทศของคนจีนตอนนี้เพิ่มมากขึ้นค่ะเป็นช่วงเวลาก่อนถึงช่วงเทศกาลวันหยุด Golden Week 29 กันยายนถึง 6 ตุลาคมนี้นะคะยอดการเดินทางต่างประเทศปรับตัวขึ้นอย่างแข็งแกร่งโดยยอดจองทริปการท่องเที่ยวในต่างประเทศที่ชาวจีนนิยมมากที่สุดเนี่ยก็คือไทย สิงคโปร์ และก็ออสเตรเลียโดยจุดหมายปลายทางเหล่านี้ค่ะมียอดจองเพิ่มขึ้นถึง 20 เท่าเมื่อเทียบกับ Golden Week ในปีที่ผ่านมาในขณะที่การเดินทางภายในประเทศของจีนเองก็ฟื้นตัวด้วยเช่นเดียวกันค่ะยอดจองนั้นพุ่งขึ้นถึง 4 เท่าเมื่อเทียบกับวันหยุด Golden Week ในปีที่แล้วซึ่งจะเห็นได้ว่าชาวจีนนั้นเลือกเดินทางท่องเที่ยวระหว่างมณฑลเป็นเวลานานมากขึ้นสำหรับการหยุดช่วง Golden Week ปีนี้ค่ะ
ค่ะ ซึ่งมาตรการวีซ่าฟรีของเราก็จะต้อนรับชาวจีนได้ 5 เดือนเต็มๆเลยนะคะ แล้วก็นอกจากจะส่งผลดีสำหรับการรับชาวจีนแล้ว อย่าลืมว่าเราเนี่ยเชิญชวนชาวคาซัคสถานมาด้วยเพราะว่าเขาต้องหนีหนาวมาที่บ้านเรา
ค่ะ
แล้วคาซัคสถานเนี่ยเป็นประเทศหนึ่งที่เขาบอกว่าทำไมต้องเปิดให้เขามา เพราะเขามาอยู่นานแล้วกำลังในการจับจ่ายใช้สอยเขาเงินหนาเวลามาอยู่บ้านเราเนี่ยใช้จ่ายค่อนข้างจะเยอะ
ค่ะ อืม อา ค่ะ
ก็ถือว่าเป็นข่าวที่สร้างมุมบวกให้กับกลุ่มของภาคบริการภาคการท่องเที่ยวนั่นเองนะคะ
ค่ะ
นอกจากพูดถึงทั้งประเทศแล้ว อยากให้พูดถึงอีกจังหวัดหนึ่งของไทยค่ะ ลำพูน
อา
เพราะอะไรมีข่าวดีมาฝากกันเพราะว่าล่าสุดนะคะ
ค่ะ
ทางซัพพลายเออร์ Apple ของญี่ปุ่นนั้น ที่เขามาตั้งโรงงานที่ลำพูน ล่าสุดบอกว่าจะเดินสายการผลิตแล้วนะคะ ในเดือนพฤศจิกายนนี้ค่ะ ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งข่าวที่เกิดขึ้นในบ้านเราเรื่องนี้ทางสำนักข่าวนิเคอิเอเชียค่ะรายงานบอกว่าบริษัทมูราตะ Manufacturing จำกัดของญี่ปุ่นนะคะซึ่งบริษัทนี้เขาเป็นบริษัทผลิตชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์และเป็นซัพพลายเออร์ของบริษัท Apple Inc. ค่ะล่าสุดเพิ่งเสร็จสิ้นการก่อสร้างโรงงานแห่งหนึ่งในประเทศไทยแล้วก็ประกาศว่าจะขอเริ่มต้นเดินสายการผลิตในเดือนพฤศจิกายนนี้แล้วค่ะเป็นการขยายฐานธุรกิจเพื่อผลักดันการเติบโตแม้ว่าบริษัทนั้นจะมีกำไรลดน้อยลงก็ตามค่ะทั้งนี้นะคะการสร้างโรงงานในไทยของมูราตะเป็นส่วนหนึ่งของกระแสการลงทุนในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้หรือว่าอาเซียนค่ะของกลุ่มบริษัทผลิตชิปเซมิคอนดักเตอร์และชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์ซึ่งบริษัทเหล่านี้นะคะเขาต้องการหาฐานการผลิตที่มีเสถียรภาพเพื่อหลีกเลี่ยงความตึงเครียดระหว่างสหรัฐและจีนนั่นเองค่ะ
นี่ก็เป็นอีกหนึ่งข่าวดีนะคะที่ประเทศไทยเป็นหนึ่งในประเทศที่ทางด้านของต่างชาตินั้นให้ความสนใจในการย้ายฐานการผลิตมานะคะ ไปดูกันต่อค่ะเรื่องราวของอาเซียนกันบ้างนะคะณปัจจุบันนี้เนี่ยนะคะถือได้ว่ามีความพยายามในการที่จะขยายฐานการผลิต โดยที่จะลดนะคะผลกระทบที่เกิดขึ้นจากความขัดแย้งระหว่างสหรัฐกับจีน ล่าสุดค่ะในมุมมองของอาเซียนเองนั้นก็เตรียมไปบุกตลาดแอฟริกาค่ะซึ่งถือได้ว่ามีประชากรจำนวนมากและเป็นตลาดที่มีศักยภาพนะคะ โดยข่าวนี้นะคะมีการเปิดเผยจากทางด้านของคุณอาชาตราชิต ประธานสภาที่ปรึกษาธุรกิจอาเซียน ที่ให้สัมภาษณ์กับสำนักข่าวนิเคอิเอเชียระบุบอกว่า ตอนนี้บริษัทต่างๆในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้หรือว่าอาเซียนกำลังประเมินการลงทุนในตลาดต่างๆในทวีปแอฟริกาค่ะ เพื่อแสวงหาโอกาสใหม่ๆท่ามกลางภาวะเศรษฐกิจที่ชะลอตัวของจีนนะคะโดยประเมินระบุบอกว่าภาวะเศรษฐกิจชะลอตัวของจีนนั้นส่งผลกระทบต่อภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เช่นเดียวกัน ซึ่งแอฟริกานั้นมีศักยภาพในการเป็นตลาดแห่งอนาคต มีประชากรมากกว่า 1,000 ล้านราย ปลายเดือนสิงหาคมที่ผ่านมาประธานาธิบดีโจโกวิโดโดแห่งอินโดนีเซียก็เดินทางไปเยือนแอฟริกาเป็นครั้งแรกด้วย เพื่อที่จะหาตลาดส่งออกใหม่ๆสำหรับผลิตภัณฑ์ยาและก็สินค้าโภคภัณฑ์อย่างเช่นน้ำมันปาล์มค่ะ
มองอาเซียนไปแล้วมองไทยไปแล้วก็ต้องมองไปที่สหรัฐณตอนนี้ด้วยนะคะเพราะว่ายังเกิดความเสี่ยงความท้าทายเกิดขึ้น
ค่ะ
ว่าจะมีการชัตดาวน์หรือไม่นะในการที่จะปิดหน่วยงานต่างๆจากปัญหาการเงินนั่นเองซึ่งล่าสุดมีข้อคิดเห็นที่น่าสนใจค่ะเขาบอกว่าถ้าหากสหรัฐต้องชัตดาวน์จริงๆเนี่ยจะกระทบกับเครดิตหรือว่าอันดับความน่าเชื่อถือเลยนะที่ทางมูดี้เขาบอกว่าน่าจะลดลงไปจากตอนนี้ที่อยู่ที่ระดับ
ค่ะ
AAA หรือว่า Triple A นั่นเองค่ะ
ค่ะก็เป็นความกังวลนะคะที่นักลงทุนจับตานะคะต้องให้ทันเส้นตายในวันที่ 30 กันยายนข้ามไปถึงวันที่ 1 ตุลาคมนี้แหละค่ะ
ค่ะ
เดี๋ยวเราติดตามบัวเราอัพกันต่อนะคะแล้วพักกันสักครู่ช่วงหน้ากลับมาตรวจสอบหุ้นไทยค่ะทรุดตัวลงมากว่า 13 จุดสาเหตุเป็นเพราะอะไรช่วงหน้ากลับมาพูดคุยกันค่ะ
ChatGPT ของบริษัท OpenAI อัปเดตครั้งสำคัญ ช่วยให้สามารถสนทนาด้วยเสียงกับผู้ใช้งาน และตอบโต้โดยการใช้รูปภาพได้ ลักษณะคล้ายกับผู้ช่วยปัญญาประดิษฐ์ เช่น Siri ของ Apple Voice Assistant ของ Google และ Alexa ของ Amazon เพิ่มโอกาสสำหรับการใช้งานที่สร้างสรรค์ และทุกคนสามารถเข้าใช้งานได้ง่ายขึ้น รวมไปถึงผู้ทุพพลภาพ และช่วยให้ผู้ใช้งานสามารถถ่ายภาพสิ่งรอบตัว และขอให้ ChatGPT แก้ปัญหาต่างๆ ได้ สหภาพแรงงานนักบินของสายการบินแควนตัสของออสเตรเลีย เรียกร้องให้ริชาร์ด กอยเดอร์ ประธานสายการบินลาออกจากตำแหน่งจากปมอื้อฉาวมากมาย อาทิว่าล็อบบี้รัฐบาลกลางเพื่อสกัดกั้นสายการบินคู่แข่งอย่างกาตาร์แอร์เวย์สเลิกจ้างพนักงานภาคพื้นดิน 1,700 คนอย่างผิดกฎหมาย จนได้รับการวิพากษ์วิจารณ์อย่างรุนแรงจากผู้เดินทาง เจ้าหน้าที่กำกับดูแลสมาชิกสภานิติบัญญัติและพนักงานของบริษัท กระทรวงอุตสาหกรรมและการค้าของรัสเซียแถลง บริษัทรัสเซียแห่งหนึ่งจะเข้าครอบครองกิจการโรงงานผลิตรถยนต์ของฮุนไดมอเตอร์ที่นครเซนต์ปีเตอร์สเบิร์ก โดยก่อนหน้านี้รถยนต์ของฮุนไดได้รับความนิยมอย่างมากในตลาดรัสเซีย ขณะที่โรงงานในนครเซนต์ปีเตอร์สเบิร์กสามารถผลิตรถยนต์ได้ปีละ 220,000 คัน แต่การผลิตได้หยุดชะงักลงนับตั้งแต่สงครามยูเครนในเดือนกุมภาพันธ์ 2565
กลับเข้าสู่ช่วงที่ 2 ของรายการค่ะ มาติดตามกันต่อนะคะ วันนี้ตลาดหุ้นไทยถูกเทขายอย่างหนักค่ะ จนกระทั่งหลุดแนวรับที่เป็นระดับจิตวิทยานะคะ 1,500 จุดลงมา ดังนั้นภาพรวมของการลงทุนต่อจากนี้ จะเปลี่ยนเป็นภาพลบหรือไม่นะคะ ไปตรวจสอบภาวะการลงทุนกันค่ะ กับคุณการหทัยศรัทธาผู้ช่วยผู้จัดการฝ่ายวิเคราะห์จาก CGS CIMB ประเทศไทยค่ะ สวัสดีค่ะคุณกันค่ะ
สวัสดีครับคุณแพนคุณแนนและสวัสดีนักลงทุนทุกท่านครับ
สวัสดีค่ะคุณการคำถามแรกเลยค่ะ เกิดอะไรขึ้นกับตลาดหุ้นไทยของเราในวันนี้คะปิดตลาดดิ่งไปกว่า 13 จุด แรงขายมาจากอะไรคะ
ผมคิดว่าเป็นเรื่องของการที่ รัฐบาลเขามีเมื่อวานมีข่าวออกมานะครับว่ามีการปรับ เปอร์เซ็นต์การกู้นอกงบประมาณจาก 32 เป็น 45 นะครับทำให้คนคิดว่า จากนี้เนี่ยโอเครัฐบาลของคุณเศรษฐาเนี่ยอาจจะต้องใช้เงินค่อนข้างเยอะในการกระตุ้นเศรษฐกิจไม่ว่าจะเป็นทั้ง เงินดิจิตอลพักหนี้อะไรก็แล้วแต่เนี่ย พอมันเป็นเรื่องราวแบบนี้ครับทำให้การออกบอนด์หรือว่าการออกพันธบัตรรัฐบาลในปีหน้าเนี่ยค่อนข้างเยอะส่งผลให้ bond yield ปรับตัวขึ้นครับพอ bond yield ปรับตัวขึ้น ก็คือหมายความว่านักลงทุนต่างชาติเนี่ยขายตราสารหนี้ออกมาเพราะว่าเขารู้แล้วไงว่าเดี๋ยวปีหน้าเนี่ยเดี๋ยวมีเยอะเพราะฉะนั้นเขารอซื้อตัวใหม่ดีกว่าก็เลยขายตัวเก่ามาก่อนเงินก็ไหลออกหุ้นก็โดนขายไปด้วยผมว่าเรื่องนี้เป็นหลัก นะครับแล้วก็เรื่องอื่นๆก็คงจะเป็นเรื่องของกนง.พรุ่งนี้ซึ่งตอนนี้ผมเข้าใจว่านักเศรษฐศาสตร์ในตลาดเนี่ยเสียงค่อนข้างแตก ประมาณครึ่งนึงบอกว่าขึ้นดอกเบี้ยประมาณอีกครึ่งนึงบอกไม่ต้องขึ้นแล้วเพราะนั้นก็น่าสนใจว่าแบงก์ชาติจะเอายังไงต่อนะครับแล้วก็มีข่าวเล็กๆน้อยๆอย่างเช่นพวกพักหนี้เกษตรที่กดให้วันนี้หุ้นแบงก์หุ้นไฟแนนซ์ลงมาเพราะว่าถ้าพักหนี้เกษตรตรงนี้แล้วเนี่ยอาจจะกระทบเรื่องของ loan growth ในอนาคตครับผม
ค่ะล้วนแล้วแต่เป็นข่าวร้ายนะคะ ทีนี้มาดูถึงประเด็นที่เมื่อสักครู่นี้คุณการพูดถึงก็คือปัจจัยที่จะเกิดขึ้นในวันพรุ่งนี้การประชุมคณะกรรมการนโยบายการเงินในมุมมองของ
ค่ะ
CGS CIMB เองเนี่ยเราประเมินยังไงบ้างคะ มีโอกาสคงหรือขึ้นคะในครั้งนี้อะค่ะ
ผมคิดว่าเป็นขึ้นผมว่าคิดว่าขึ้นดอกเบี้ยเพราะว่าเขาชัดเจนแล้วทางหมายถึงว่าทางรัฐบาลชัดเจนว่าเงินดิจิตอลมาแน่แล้วถ้ามาเนี่ยด้วยไซส์ 500,000 กว่าล้านเนี่ยยังไงเงินในระบบมันต้องมาเงินเฟ้อก็ต้องขึ้นในปีหน้านะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าผมเป็นกนง.นะผมจะขึ้นดอกเบี้ยไปก่อนเพราะว่าเฟดเนี่ยอย่างขนาดเฟดเขายังออก dot plot มาเลยว่าปีหน้าเขาคงจะลดดอกเบี้ยแค่ครั้งสองครั้งการค้างดอกเบี้ยสูงเนี่ยมันก็เป็นเรื่องที่ อาจจะเกิดขึ้นในปีหน้าจากตอนแรกเขาบอกจะลดดอกเบี้ยปีหน้าเยอะๆซึ่งตอนนี้ผมว่าไม่ใช่ละสำหรับปี 2024 เพราะนั้นด้วยบาทที่อ่อนแบบนี้ด้วยรัฐบาลที่จะกู้เงินขนาดนี้ ในชาติเขาต้องดูหลายอย่างนะเพราะฉะนั้นเนี่ยผมคิดว่าเขาน่าจะขึ้นไปก่อนนะใน วันพรุ่งนี้แต่เหตุผลในการไม่ขึ้นก็มีครับเช่นเงินเฟ้อของเราที่ลงเพราะว่าแน่นอนรัฐบาลก็จะช่วยเรื่องของดีเซลแล้วก็ช่วยเรื่องค่าไฟซึ่งสองส่วนนี้ก็น้ำหนักเยอะเหมือนกันในตะกร้าเงินเฟ้อไทย ก็อาจจะเป็น close call ว่าเสียงอะแตกแน่นอนไม่ใช่ 70 น่าจะแบบ 4 ถึง 3 หรือบางทีอาจจะไม่ขึ้นก็ได้แต่เสียงจะค่อนข้างแตกครับในวันพรุ่งนี้
ค่ะงั้นพรุ่งนี้ก็ต้องจับตากันนะคะว่ากนง.จะตัดสินใจอย่างไรสำหรับเรื่องของดอกเบี้ยแต่วันนี้สิ่งที่ออกมาแล้วคือเรื่องภาคการส่งออกค่ะคือมันสามารถกลับมาพลิกฟื้นพลิกบวกได้ในรอบ11เดือนเลยเรื่องนี้ไม่เซอร์ไพรส์หรือว่าทำให้เกิดมุมบวกสำหรับตลาดหุ้นวันนี้บ้างเลยเหรอคะ
ตอนเช้าตัวเลขออกมาผมก็ตามตัวเลขนี้อยู่นะครับบวก 2.6 ดีกว่าคาดที่ -5 ผมไปดูตัวเลข export ของเกาหลีไต้หวันก็บวก ไม่ใช่บวกขนาดนั้นแต่ว่าลบ2หลักเนี่ยเหลือลบหลักเดียวสำหรับประเทศ ไต้หวันกับเกาหลีคือเอเชีย export เนี่ยดีขึ้นหมด ผมรู้สึกว่าตัวเลขนี้เป็นตัวเลขที่บวกมากแล้วไตรมาส
ค่ะ
4เราน่าจะเห็นส่งออกไทยเป็นบวกนะไม่ใช่ลบเพราะว่าด้วยการที่เรา destock หรือว่าไม่ได้สั่งของกันมาเป็น10เดือนเนี่ยตอนนี้ใกล้สิ้นปีแล้วมันเข้าหน้า high season ของส่งออกพอดีผมเชื่อว่าตัวเลขไตรมาส 4น่าจะเป็นบวกมากขึ้นแล้วเราเห็นหุ้นส่งออกตอนเช้าเนี่ยก็บวกเยอะแต่ท้ายตลาดเนี่ยก็โดนแรงเทขายลงมาพร้อมกับ sentiment ของตลาดหุ้นโดยรวมเชื่อว่าเป็นจังหวะในการเข้าซื้อครับกลุ่มส่งออกเนี่ยเป็นกลุ่มที่ผมเชื่อว่าตอนนี้ ปลอดภัยจากหลายๆมาตรการบาทอ่อนได้ประโยชน์แล้วก็ตัวเลขที่ออกมาล่าสุดของกระทรวงพาณิชย์ก็ support ชัดเจนครับ
ค่ะ ถ้าเราเห็นภาพของการส่งออกที่จะเป็นบวกในช่วงไตรมาส 4 นะคะ ร่วมกับการท่องเที่ยวที่เริ่มมีภาพของนักท่องเที่ยวกลับคืนมาด้วย ตรงนี้เองเนี่ยเรามองว่ามันยังเป็นปัจจัยบวกเพิ่มเติม และมีโอกาสที่จะมีปัจจัยบวกอื่นๆที่จะเกิดขึ้นในไตรมาส 4 ให้นักลงทุนได้ติดตามกันอีกหรือเปล่าคะ
ผมคิดว่าไตรมาส 4 นอกจากส่งออกก็จะเป็นเรื่องของ นักท่องเที่ยวที่จะลุ้น 30 ล้านคน แต่ตรงเนี้ยผมกลับมองว่า มันจะบวกกับเศรษฐกิจไม่เยอะ แล้วก็บวกกับหุ้นไม่เยอะ เพราะว่าเรื่องของการที่จะเข้ามาตอนแรกตลาดตอนนี้คาดกันอยู่ 25-28 ล้านคน ถ้าได้ 30 แค่ 2 ล้าน ผมว่าหุ้นไม่ได้จะขึ้นจากเรื่องนี้นะครับ แล้วผลต่อเศรษฐกิจเนี่ยผมคิดว่าก็ด้วยการที่ไตรมาส 2 GDP ไทยลงไปเยอะ ผมเชื่อว่าคงจะไม่ได้ทำให้การปรับประมาณการของนักเศรษฐศาสตร์มีอย่างมีนัยสำคัญ เพราะนั้นผมว่าส่งออกอาจจะกลับมา จากที่เขาเรียกว่าเป็น low expectation คือคนอาจจะหวังไม่เยอะ บอกว่าส่งออกไม่ดีผมกลับมองว่าถ้าหุ้นส่งออกตอนนี้น่าสนใจกว่าครับ
ค่ะ
เพราะมันเป็น low expectation ผิดกับหุ้นท่องเที่ยวที่
อืม
แม้ว่าตัวเลขมันจะดีเรื่อยๆ แต่หุ้นไม่ขึ้นแล้วนะครับ
ค่ะจากปัจจัยที่บอกมาถ้าหากมองถึงภาพรวมแนะนำลงทุนอย่างไรดีหรือว่า Top Pick สำหรับเราคืออะไรบ้างคะ
ผมคิดว่าก็อย่างที่คุยกันก็คือต้องมีส่งออกในพอร์ตครับ
ค่ะ
ผมชอบตัว TU แล้วก็ ITC ชอบทั้งแม่ทั้งลูกเลยก็ให้นักลงทุนเลือกถ้าใครรับความเสี่ยงได้ต่ำหน่อยอาจจะเลือกตัวแม่ TU ซึ่งเราคิดว่าตรงเนี้ยราคายังเป็นโซนเลี้ยงขึ้นมายังไม่ได้แพงเกินไป ถ้าชอบความเสี่ยงหน่อยก็คือ ITC ส่งออกทูน่าแล้วก็ส่งออกอาหารสัตว์เลี้ยงในเดือนสิงหาที่เพิ่งรายงานเมื่อเช้ายังเป็นบวกนะครับเป็นบวก month on month year on year ยังลบอยู่แต่ว่าสัญญาณรายเดือนเริ่มดีขึ้นละ อีกกลุ่มหนึ่งที่ผมคิดว่าน่าสนใจ ก็คือพลังงานและเป็นพลังงานต้นน้ำอย่างปตท.สผ.ผมเชื่อว่าหลายคนเนี่ยเริ่มเห็นราคาน้ำมันเป็นขาขึ้นและฝรั่งหรือว่าทางโบรกต่างชาติหรือผู้เล่นต่างชาติเขาเห็นแล้วว่า รอบนี้น้ำมันอาจจะมี3หลักในแง่ของดูไบหรือเบรนท์นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยปตท.สผ.จะได้ประโยชน์จากตรงนี้และผมให้ทริคนักลงทุนง่ายๆอย่างนี้ ถ้าจะดูสผ.เนี่ยจากดูว่าแพงหรือถูกเอาเบรนท์เอาราคาน้ำมันเบรนท์นะคูณ2 ถ้าราคายังต่ำกว่าตรงนั้นผมคิดว่า
ค่ะ
fundamental ยัง support นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยสองกลุ่มที่ปลอดภัยจาก policy ในประเทศแล้วเน้นภาพใหญ่ที่ฟื้นตัวผมว่าสองกลุ่มนี้น่าสนใจในช่วงนี้ครับ
อ๋อถือว่าเป็นหลักการการสังเกตที่น่าสนใจเลยทีเดียวนะคะแนะนำไว้สำหรับนักลงทุนให้ไปศึกษาเพิ่มเติมกันวันนี้ขอบคุณคุณกันมากนะคะ
ครับยินดีครับสวัสดี
สวัสดีค่ะ
ขอบคุณค่ะ
นี่ก็เป็นข่าวสารนะคะที่นำมาฝากกันโดยเฉพาะอย่างยิ่งใครหลายๆคนลงทุนในหุ้นไทยนอกเหนือจากจะไม่ฟื้นตัวแล้วนะคะช่วงนี้ยังปรับตัวลดลงกว่าเดิมก็อาจจะมองหาปัจจัยบวกใหม่ๆนะคะที่จะเข้ามาช่วยสนับสนุนละค่ะเดี๋ยวเราไปพักกันสักครู่ช่วงหน้าเรากลับมาติดตามกันต่อค่ะความเคลื่อนไหวของหุ้นน้องใหม่ที่เตรียมเข้ามาจดทะเบียนในตลาด MAI ค่ะ
ค่ะ
ข้อมูลโดยการเงินธนาคาร
ตามข่าวกันต่อเลยค่ะ ช่วงนี้มาดูความเคลื่อนไหวการเตรียมทำ IPO ที่น่าสนใจกันบ้างค่ะ ล่าสุดเลยนะคะถึงทีของ
ค่ะ
MCA แล้วค่ะ บอกว่าเตรียมเสนอขายหุ้น IPO 60 ล้านหุ้นนะคะ จะเข้าสู่ตลาด MAI ในช่วงไตรมาสที่ 4 ปีนี้แล้วค่ะ โดยนายภักดีเหล่างามนะคะ ประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัท Market Connection Asia จำกัดมหาชน หรือว่า MCA ค่ะ เปิดเผยว่า MCA เป็นหนึ่งในบริษัทผู้เชี่ยวชาญในการวางแผนกลยุทธ์ทางการตลาด และการจัดกิจกรรมส่งเสริมทางการตลาดแบบครบวงจรนะคะ เตรียมเสนอขายหุ้นสามัญเพิ่มทุนให้แก่ประชาชนครั้งแรก หรือว่า IPO จำนวน 60 ล้านหุ้น การระดมทุนครั้งนี้นะคะ เพื่อใช้เป็นเงินทุนหมุนเวียนในการดำเนินธุรกิจค่ะ ซึ่งรวมถึงการขยายธุรกิจสู่การดำเนินธุรกิจใหม่ ในการเข้าไปเป็นผู้จัดจำหน่ายสินค้า คาดว่าหุ้น MCA นะคะจะสามารถเข้าจดทะเบียนและเทรดในตลาดหลักทรัพย์ MAI ภายในไตรมาสที่ 4 ของปีนี้ค่ะ โดยรายงานบทวิเคราะห์ของบริษัทหลักทรัพย์ 5 แห่งนะคะ ประเมินกรอบเป้าหมายราคาเหมาะสมของหุ้น MCA ที่ระดับ 4 บาท 50 สตางค์ถึง 5 บาท 10 สตางค์ค่ะ
CA นะครับก็จริงๆ เราให้บริการด้านกิจกรรมทางการตลาดแบบครบวงจร ครบวงจรจริงๆ แล้วเราก็มีเทคโนโลยีเอามาใช้ในเรื่องของการควบคุมไม่ว่าจะเป็นการเพิ่มประสิทธิภาพในการทำงานนะครับก็ทำให้มันได้result ที่ดีเอาไปให้ลูกค้า การครบวงจรของเราเนี่ยมันก็ทำให้เรามีการกระจายความเสี่ยงในเรื่องของ service ส่วนวัตถุประสงค์ในการระดมเงินทุนนะครับก็หลักๆ ก็เอาไปใช้ในสองสามส่วนหลักๆนะก็อันแรกก็เอาไปใช้เป็นทุนหมุนเวียน ก็อย่างที่เรียนว่าเราเองรับเอา outsource พนักงานเนี่ยก็มีคนค่อนข้างเยอะนะครับอันที่2ก็คือเอาไป invest กันในส่วนของ infrastructure ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ warehouse หรือว่าไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ transportation ในเรื่องของการทำ logistics แล้วก็ข้อสุดท้ายก็คือเอาไปใช้หนี้
สำหรับ MCA นะคะ อัตราการเติบโตของรายได้ของธุรกิจในงวด 6 เดือนแรกของปี 2566 มีรายได้จากการบริการรวมทั้งหมด 210.29 ล้านบาท เพิ่มขึ้น 12.91 ล้านบาท หรือว่า 16.72% นะคะ year on year และตัวเลขกำไรสุทธิอยู่ที่ 12.26 ล้านบาท เพิ่มขึ้น 69.57% year on year ค่ะ ขณะที่ปี 2562 ถึง 2565 กำไรสุทธิเท่ากับ 53.56 ล้านบาท 0.73 ล้านบาท 2.74 ล้านบาท และ 16.51 ล้านบาทตามลำดับค่ะ โดยปี 2563 ถึง 2564 นั้น ปรับตัวลดลงเนื่องจากการชะลอตัวของเศรษฐกิจที่รับผลกระทบจากโควิด -19 ค่ะ
ถือเป็นอีกหนึ่งบริษัทที่น่าจับตานะคะ เป็นผู้เชี่ยวชาญในด้านการกำหนดกลยุทธ์ทางการตลาดแบบครบวงจรแล้วค่ะ เดี๋ยวรอติดตามกันนะคะ เข้าสู่ตลาด MAI ในไตรมาสที่ 4 ค่ะ มาติดตามกันต่อนะคะ อย่างที่พูดคุยกับคุณกันไปเมื่อสักครู่นี้นะคะ ว่าหนึ่งในมาตรการที่อาจจะทำให้นักลงทุนค่อนข้างกังวลใจนะคะ แต่น่าจะเป็นผลดีต่อเกษตรกร ล่าสุดเนี่ยนะคะ มีการพักหนี้เกษตรกรแล้วค่ะนำรายละเอียดมาฝากกันนะคะ โดยทางด้านของคณะรัฐมนตรีนั้นมีการอนุมัติพักหนี้เกษตรกร 2.7 ล้านราย เงินต้นไม่เกิน 300,000 บาทค่ะ เป็นการเปิดเผยจากผลการประชุมคณะรัฐมนตรีที่มีมติเห็นชอบมาตรการพักชำระหนี้ให้กับลูกหนี้รายย่อย ตามนโยบายรัฐบาลระยะที่ 1 ซึ่งรวมถึงการพัฒนาศักยภาพเพื่อฟื้นฟู ลูกหนี้ของธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตร ที่เข้าร่วมมาตรการพักชำระหนี้ภายใต้หลักการตลาดนำนวัตกรรมเสริมเพิ่มรายได้นะคะ ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของมาตรการพักชำระหนี้เกษตรกรระยะเวลา 3 ปีค่ะ โดยมาตรการนี้เนี่ยนะคะจะเปิดโอกาสให้กับลูกหนี้รายย่อยตามนโยบายของรัฐ โดยเกษตรกรซึ่งเป็นลูกค้ารายย่อยของธกส.จำนวน 2.698 ล้านราย ที่มีเงินต้นคงเป็นหนี้คงเหลือทุกสัญญารวมกันณวันที่ 30 กันยายนไม่เกิน 300,000 บาท และมีสถานะเป็นหนี้ปกติ หรือเป็นหนี้ค้างชำระหนี้0 ถึง 3 เดือน และหนี้ที่ไม่ก่อให้เกิดรายได้ จะมีโอกาสรับสิทธิ์ในการพักชำระหนี้ระยะแรกค่ะ เป็นระยะเวลา 1 ปี มีผลตั้งแต่ 1 ตุลาคมนี้ไปจนถึง 30 กันยายนปีหน้า โดยลูกค้าสามารถแสดงความประสงค์เข้าร่วมมาตรการพักชำระหนี้ตามความสมัครใจได้นะคะ ตั้งแต่ 1 ตุลาคมเป็นต้นไปจนถึง 31 มกราคม สำหรับลูกหนี้ที่มีสถานะเป็น NPL จะสามารถเข้าร่วมมาตรการนี้ได้ต่อเมื่อมีการปรับปรุงโครงสร้างหนี้ตามหลักเกณฑ์แล้วล่ะค่ะ นอกเหนือจากนี้เมื่อมีการพักชำระหนี้ก็ต้องมีการฟื้นฟูลูกหนี้ด้วยนะคะ จะเพิ่มโอกาสในเรื่องของการที่เกษตรกรนำเงินไปลงทุน ปรับเปลี่ยนหรือขยายการประกอบอาชีพ อบรมอาชีพเสริมให้กับเกษตรกรให้สามารถประกอบอาชีพได้อย่างมีศักยภาพ และสามารถสร้างรายได้ให้เพียงพอต่อการดำรงชีวิต และก็เป็นความสามารถในการสร้างรายได้ เพื่อสร้างความสามารถในการชำระหนี้ในอนาคตนั่นเองค่ะ
เป็นหนึ่งในมาตรการที่จะช่วยเหลือประชาชนจากทางรัฐบาลชุดนี้นั่นเองนะคะ ตามนโยบายลดรายจ่ายเพิ่มรายได้นะส่วนเรื่องของดิจิทัลวอลเล็ตที่หลายคนถามหากันอยู่ก็ยังไม่มีคำตอบนะว่าสรุปรัฐบาลจะกู้เงินมาจากไหนบอกว่าหากพร้อมเมื่อไหร่ก็จะแถลงทันทีค่ะ
ค่ะ เนี่ยเป็นข่าวสารที่นำมาฝากกันในค่ำคืนวันนี้นะคะ พรุ่งนี้ 4 ทุ่มกลับมาพบกันอีกครั้ง สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ